ในฐานะตัวแทนของสำนักงานจริยธรรมการวิจัยมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่า ถึงวิธีการที่ทำให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนมหาวิทยาลัยรังสิตได้รับการรับรองจาก Sister FERCAP ก่อนอื่นเราต้องพูดกันว่า Sister FERCAP คืออะไรนะครับ Sister FERCAP เนี่ยมันเป็นหน่วยงานกลางระดับนานาชาตินะครับ ที่ดำเนินการเพื่อจะมาควบคุมการดำเนินการของสำนักงานจริยธรรมการวิจัยในคนในสถาบันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับสากล สำนักงานจริยธรรมการวิจัยในคนมหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้รับการรับรองจาก หน่วยงาน Sister FERCAP นี้สำนักงานจริยธรรมการวิจัยในคนคณะกรรมการของเรานะครับ ถือว่าเป็นคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวณปัจจุบันที่ได้รับการรับรองจาก Sister FERCAP ทำไมต้องผ่านการรับรองจาก Sister FERCAP ด้วยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ เราทำให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยได้รับการ respect นะครับในระดับนานาชาติเลย เพราะว่า Sister FERCAP เนี่ยเป็นหน่วยงานระดับนานาชาตินะครับ เราก็ได้การ recognize ในระดับสากลนะครับ เมื่อพูดถึงจริยธรรมการวิจัยในคนแล้วมหาวิทยาลัยรังสิตก็จะได้ได้รับการ respect นะครับในวงการวิชาการ สอง ก็จะเกิดความภาคภูมิใจ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวในปัจจุบันนะครับ ที่คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนของเราได้รับการรับรองจาก Sister FERCAP และ สาม เมื่อเราได้รับการรับรองแล้วนะครับ ก็จะมีหน่วยงานอื่น ๆ ที่ยังไม่ได้ผ่านการรับรองนะครับ ส่งโปรโตคอลมาให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนของเราพิจารณานะครับ หลังจากเราพิจารณาปั๊บ ถ้าเป็นหน่วยงานภายนอกเราก็จะมีรายรับทำให้มหาวิทยาลัยเราได้รับรายรับ แล้วก็ได้รับความเชื่อถือนะในวงการวิชาการเพิ่มมากขึ้น แล้วเรามีการดำเนินงานยังไง เพื่อให้ได้รับการรับรองนะครับ อย่างแรกเลยอันดับหนึ่งคือ เมื่อเราคิดว่าสำนักงานจริยธรรมการวิจัยในคนนะครับ ต้องการที่จะได้รับการรับรองจาก Sister FERCAP ละพอเรามีเป้าหมายปั๊บสองก็คือเราต้องมีการวางแผนทำยังไงครับ อันดับสองก็คือเราก็ต้องส่งกรรมการของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคณะกรรมการไปเป็นผู้ช่วยในการรับรอง การมาตรฐานใน สถาบันอื่น คือหลังจาก Sister FERCAP เวลาการดำเนินการนะครับเขาจะมีคณะกรรมการหลักๆอยู่ หก คน นะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการหลักๆทำหน้าที่เป็นหัวหน้า ส่วนที่เหลือเขาก็จะรับ สมัครจากอาจารย์ หรือ นักวิจัยนะครับในมหาวิทยาลัยหรือในองค์กรที่มีคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนมาช่วยตรวจสอบ ซึ่งเราก็ได้ส่งกรรมการของเราเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยในการตรวจสอบ เพื่อให้ดูว่า SICER FERCAP เขาจะดูอะไรตรวจสอบอะไรเราบ้างนะครับแล้วก็ส่งอาจารย์เจ้าหน้าที่ไปเป็นผู้ช่วยในการตรวจสอบ สามสี่ ครั้ง หลังจากนั้นเราก็กลับมาประชุมดูว่า SICER FERCAP เขามีการตรวจสอบอะไรบ้าง เราขาดในส่วนไหนบ้างนะครับ เราก็มาเตรียมความพร้อมคือเราก็มาดูว่าสิ่งไหนที่เราขาดสิ่งไหนที่เราบกพร่องเราก็ไปเตรียมตรงจุดนั้น เราใช้เวลาเตรียมประมาณเกือบสองปีได้นะครับเพื่อให้เรามีความพร้อม พอเรามีความพร้อมเสร็จปั๊บเราคิดว่าเราพร้อมแล้วเราก็กรอกใบสมัครยื่นไปทาง SICER FERCAP แล้วก็ยื่น SICER FERCAP พอได้รับใบสมัครเราเขาก็จะมานัดเขาจะมาตรวจเมื่อไหร่นะครับในการตรวจสอบนะครับเขาก็จะมีคณะกรรมการหลักๆที่ผมบอกหกท่านนะครับห้าท่านเนี่ยมาจากเป็นกรรมการจะทำการวิจัยในคนในมหาวิทยาลัยรัฐดังๆนะเช่นมาจากคณะแพทย์ขอนแก่นคณะแพทย์มชเป็นต้นนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณหมอชาวอินเดียเป็นกรรมการอินเตอร์นะครับมามาร่วมด้วยหกคนแล้วก็จะมีผู้ช่วยซึ่งมาจากกรรมการจะทำการวิจัยในคนในสถาบันอื่นเกือบยี่สิบท่านมาตรวจสอบหลังจากที่เขามาตรวจสอบเขาก็จะมีข้อให้เราต้องแก้ไขเยอะแยะไปหมดเลยเป็น list ขึ้นมาในการตรวจสอบเนี่ยเขาตรวจสอบอะไรเขาตรวจสอบหลักๆคือหนึ่ง infrastructure ของเราว่าเรามี infrastructure ดีไหมและสองคือการทำงานของกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนซึ่ง SICER FERCAP เนี่ยเวลาเขาตรวจเขาจะตรวจ เล่มโปรโตคอลที่นักวิจัยส่งมาให้เราเขาไม่ได้ตรวจดูว่าเขียนโปรโตคอลดีไม่ดีเขาดูว่ากรรมการเราตรวจคุณภาพของการตรวจว่ามีการคอมเมนต์ในพวกนี้ดีหรือเปล่าคือเขาตรวจการทำงานของกรรมการของเราหลังจากเขาตรวจเสร็จปั๊บเขาก็จะมีคอมเมนต์มาให้เรา แก้ไขนะครับเขาก็ให้เวลาเราแก้ไขเราก็ทำการแก้ไขก็ใช้เวลาในการแก้ไขหลายเดือนทีเดียวนะครับพอเราแก้ไขเสร็จปั๊บส่ง สิ่งที่เราแก้ไขให้กับทาง SICER FERCAP SICER FERCAP เขาก็ มาตรวจเราอีกรอบหนึ่งนะครับดูว่าเฮ้ยที่เราบอกโพสต์ไปว่าเราแก้ไขหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเขาเขามาแก้ไขจริงหรือเปล่านะครับโดยครั้งนี้เขาจะมาร่วมกับทางวช นะครับมาตรวจดูว่าสิ่งที่เราแก้ไขที่เราโพสต์ไปเนี่ยแก้ไขจริงไหมพอเราผ่านเสร็จปั๊บเราไปรับเกียรติบัตรในการรับรองเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่กาฐมาณฑุประเทศเนปาลพอได้รับเสร็จปั๊บหลังจากนั้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับทางวชเขาก็จัดงานการรับ SICER FERCAP ว่าเราผ่านการรับรองทางวชเขาก็จะให้ใบของเขาอีกเป็นใบรับรองมาตรฐานจริยธรรมการวิจัยในคนนะครับระดับสามซึ่งทางวชก็ให้อีกแล้วก็ทีมงานเราก็ไปรับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเราทำยังไงเพื่อให้ได้รับรองจาก SICER FERCAP อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามหาลัยรังสิตเนี่ยถือว่าเป็นมหาลัยเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวนะตอนปัจจุบันเนี่ยที่เราได้รับการรับรองจาก SICER FERCAP นะครับทำให้ในวงการวิชาการนะถ้าเราพูดถึง กรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วเป็นที่ยอมรับกันมาก ปัจจุบันก็จะมีหลายหน่วยงานทั้งมหาวิทยาลัยรัฐและเอกชน จะมาคุยกันจะมาทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กันนะครับ เช่นทางด้านพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะหรือไม่ก็ปัญญาภิวัฒน์อะไรต่างๆก็เขาก็ติดต่อเพื่อจะมาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราละ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับของการดำเนินงานของคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคน